สรุป ข้อสอบสังคมตรงจุดพร้อมสอบ ยังคงอยู่กับพี่โดมนะและกบอบเหมือนเดิมนะฮะเรายังคงอยู่กันที่สาระภูมิศาสตร์นะครับ และเรื่องสำคัญที่มักจะเจอในข้อสอบในปีหลังๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับมุมอะซิมุทและก็มุมแบริ่งนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักมุมอะซิมุทกับมุมแบริ่งกันเลยครับนะฮะอ่ะข้อสอบข้อนี้นะครับนะกำหนดให้วัดมุมอะซิมุทได้หนึ่งร้อยองศาครับ แล้วข้อสอบก็ถามว่าถ้าคิดเป็นมุมแบริ่งอ่ะจะได้เท่าไหร่อ่ะมาทำความรู้จักมุมอะซิมุทกับมุมแบริ่งกันก่อนนะครับอ่ะโดยมุมอะซิมุทนั้นนะคะเป็นมุมที่นะวัดนะฮะในแนวทิศเหนืออ่ะแนวทิศเหนืออ่ะอย่างนี้ทิศเหนือนะฮะอืมฮะปักหลักเลยทิศเหนือเนี่ยนะฮะไปตามเข็มนาฬิกาครับนะเออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมอะซิมุทนะครับนะจะมีค่าศูนย์ครับถึงสามร้อยหกสิบองศาครับโอเคไหมฮะเนี่ยแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นมุมแบริ่งครับมุมแบริ่งนั้นเนี่ยนะครับจะนะ วัดจากแนวทิศเหนือ นะครับอ่านะครับหรือแนวนะทิศใต้นะครับไปทางอ่ะตะวันออก นะฮะอ่านะหรือบางครั้งก็อาจจะไปทางตะวันตกครับอืมนะครับฮะได้ทั้งเหนือใต้เลยนะครับจึงนะมีค่านะอยู่ระหว่างศูนย์นะถึงเก้าสิบองศาครับอืม อยู่กับว่าจะไปทางทิศไหนนั่นเองนะครับโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะหลักการจำง่ายๆครับถ้าเป็นมุมเนี่ยภายในเก้าสิบองศานะฮะนะฮะจะเป็นมุมแบริ่งนะฮะแต่ถ้าเป็นมุมที่มากกว่าเก้าสิบองศาเนี่ยนะเป็นมุมอะซิมุทนะครับและมุมอะซิมุทเนี่ยนะจะต้องอ่าเออโทษโทษทีฮะมุมแบริ่งนะจะต้องเป็นมุมที่มีการนะเอ่อเคลื่อนไปทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องของทิศทางเนี่ยคอยกำกับนะอ่ะมาดูข้อสอบข้อนี้ครับนะเขาบอกว่าวัดมุมอะซิมุทอ่ะได้หนึ่งร้อยองศาอ่ะมุมอะซิมุทหนึ่งร้อยองศาอยู่ตรงไหนครับอ่านะตรงนี้เลยนะให้ดูตัวอย่างตรงนี้เลยให้อ่ะสีแดงเนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยเป็นตัวแทนของมุมอะซิมุทใช่ไหมมุมอะซิมุทเนี่ยนะวัดจากนะทิศเหนือไปตามเข็มนาฬิกาอ่ะถ้าวัดมาตรงนี้มันจะได้เก้าสิบองศาใช่ไหมครับเพราะเนี่ยหนึ่งร้อยองศาก็แสดงว่าอยู่ประมาณตรงนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมอะซิมุทหนึ่งร้อยองศาก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้มันประมาณสิบองศา โอเคไหมฮะอ่ะคราวนี้ในตำแหน่งนี้ครับเมื่อเราเอาไปวางอ่ะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะนะเมื่อเราเอาไปวางปุ๊บอ่ะตรงนี้เป็นนะในมุมแบริ่งนะครับตรงนี้สิบองศาใช่ไหมฮะตรงนี้คือฝั่งแปดสิบองศาครับเพราะเนี่ยเมื่อรวมกันมันจะได้เก้าสิบองศาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เมื่อเปรียบเทียบเป็นมุมแบริ่งจะมีค่าเท่ากับนะนี่เลยนะครับต้องเกี่ยวข้องกับทิศอะไรเอ่ยทิศใต้ใช่ไหมอ่าและองศาเนี่ยนะไปทางตะวันออกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไปทางออกเท่าไหร่ล่ะไปทางตะวันออกแปดสิบองศาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตรงกับข้อไหนครับนี่เลยครับนะเป็นทิศใต้แน่นอนนะเป็นทิศใต้เพราะฉะนั้นตัดทิศเหนือออกก่อนนะและเป็นไงครับมุมอ่าตัวมุมอ่าตัวมุมแบริ่งเนี่ยต้องไม่เกินต้องไม่เกินเก้าสิบองศาใช่ไหมเออนะจึงตอบข้อหมายเลขสามครับ อ่ะงงไหมงงไหมเออนะเพราะฉะนั้นถ้าใครงงฟังอีกครั้งนะครับนะอันดับแรกน้องต้องรู้ก่อนว่ามุมอะซิมุทอ่ะนะหนึ่งร้อยองศามันอยู่ตรงไหนตามภาพเลยมุมอะซิมุทเนี่ยนะวัดจากทิศเหนือเนี่ยนะมาตามเข็มนาฬิกาหนึ่งร้อยองศาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณช่องที่อ่ะหนึ่งสอง สามพี่โดมจะแบ่งสี่ช่องนะจะอยู่ในช่องที่สองใช่ไหมครับคราวนี้เราเอามุมตรงเนี้ยไปทาบลงในมุมแบริ่งครับอ่าในตำแหน่งเดียวกันปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้นะฮะเดิมเนี่ยนะฮะมันคือข้างบนมันคือเก้าสิบใช่ไหมอ่าข้างล่างปุ๊บเนี่ยมาอีกสิบก็รวมกันเป็นร้อยเนี่ยคือคือมุมอะซิมุทหนึ่งร้อยองศาแต่คราวนี้เมื่อเราอ่านค่ามุมนี้ในลักษณะของมุมแบริ่งนะมันตกอยู่ในทิศใต้อ่าและไปทางตะวันออกเนี่ยแปดสิบองศาทำไมไปทางตะวันออกแปดสิบองศาล่ะเพราะว่ามุมเดิมที่มันทำมุมกับตรงเนี้ยนะมีค่าอยู่สิบองศาเพราะฉะนั้นมันอยู่ภายในเก้าสิบองศาเพราะฉะนั้นไอ้มุมตรงเนี้ยจึงมีค่าเท่ากับแปดสิบองศาไงนึกไหมคณิตศาสตร์พื้นฐานนึกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือเป็นเสาแล้วก็ไปทางตะวันออกอ่าแปดสิบองศานั่นเองนะครับคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อหมายเลขสามง่ายๆแบบนี้เลยนึกออกไหมครับพูดถึงมุมแล้วงงกันเลยใช่ไหมบางคนแบบงงนะอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะแนะนำหน่อยนะเออนะถ้าพูดถึงมุมแล้วมึนเนี่ยนะครับกินตัวนี้เลยนะนี่เลยนะ C-vitt เลมอนกินแล้วสมองจะแบบกระปี้กระเป๋านะ ท็อปเปรี้ยวสะใจมากๆเลยนะฮะอ่ะไปลองหาซื้อตากันดูนะจะสดชื่นเลยนะและพร้อมทำข้อสอบเรื่องมุมได้อย่างง่ายๆ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมเก้า บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้า คนละเก้า